ดินตามคนเดียวกันมีไส้แบบเนียน
เลิกกินทอมค่อยมารักกัน ถ้าพี่นั้นยังรักน้องจริง ขอรับรองว่าน้องจะไม่ทิ้ง จะรักจริงจะไม่รักใคร
โล อยู่ในเงา
อยู่บ้านครับ แล้วพี่อยู่ไหน
ทำเราเว้ยสายตัวนี้
มารับที่ตังไม่ค่อยมีเยอะ ไม่ได้ทำการเด้ ที่ยางกับมิน ไม่ได้ไปแข
เออ
เฮ้ยเด้งว่ะกินของไงพวกนี้วะ ที่แม่ที่ว่าได้แล้วมาจัดนี่
มาเปิดมาได้ อ่าวิ่งเลยเพื่อนได้เรียกรถจัด
เขาบอกนะแบบนั้นเขาบอกนะ
เออเกมเกมยิงนี่ว่าจริง
เอาไปจิ้มจิ้มจิ้ม
มันเรากับเมียมาแล้วมึงเสือไหม
เพื่อลาเพื่อน เราแย่แกบ้านมา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ตอมรักคำเบิ้ลตอมรักคำคนละชื่อ
เพื่อนเอาเออ
นี่รอดแล้วกินรอดแล้วกินรอดแล้วกินเออเก่งมากมึงกูเบื่อเมียได้เออเบื่อเมียมันไม่เรามีมีแต่ไม่เรามีแต่ได้ ไม่ได้กูอยากมากินตอมก็สู้ว่าเป็นตอมนี่ว่าเป็นหนังกับมันเหรอ
เพื่อน
เบื่อว่าเซ็งเซ็งเซ็ง
เอาเพื่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเพื่อน
เก็บทุกใจจริงจัง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 กวนอย่ากวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเมีย
ไปไหนเพื่อน
อย่าตาย
เออแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออแม่
กูยันเด้อ
เพื่อนไปไหนหมดแล้วเหรอครับ ตำรวจครับ
มึงบายถุงไม่กู้เลยนะเพื่อน ไอ้ย่าเจ้าทำไม่ได้เลยเพื่อนทำบายแต่เร็ว นั่งสัตว์กับกูอยู่เลยเดียว
ตำรวจมารับพากลับนะครับผม
ไอ้ย่าเพื่อน บายแต่พันแล้วเพื่อนกูเลยได้อย่างเร่งอยู่เลย
ไปคุยที่โรงพักไหมครับ ไปครับคุยที่โรงพักเลยครับ
มากับกูเลยมึง
เลิกกินทอมค่อยมารักกัน ถ้าพี่นั้นยังรักน้องจริง ขอรับรองว่าน้องจะไม่ทิ้ง จะรักจริงจะไม่
เธอว่าสิ่งนี้มันจะมีอะไรดีกับตัวอย่างนึง
อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ